สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีนะฮะ กลับมากับเกมใหม่นะฮะ ซึ่งผมพูดชื่อเกมไม่ได้ครับ นะฮะ เอ้ย อ๋อหวัดดี ออเทเวีย ลูกเป็นยังไงบ้างหืม โอ้ โทษทีนะจ๊ะพ่อหนูน้อย เป็นอะไรหรือเปล่าหืม ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย โอ้ ไม่เป็นไรใช่ไหมที่รัก ผมไม่เป็นไร ก็แค่ ฉันรู้นะว่าเธอกำลังเครียด เธอกำลังหางานที่ใช่อยู่ใช่ไหม ใช่ ผมกำลังหางานที่ใช่ แต่ก็ไม่เจอ ไม่เจอสักที โอ้ โถ ไม่เอานะ เดี๋ยวเธอก็ได้เจอจ้ะ โอ้ออเทเวีย ไงลูกสบายดีหรือเปล่าจ๊ะ ถามจริงดิ โอ้ ถามจริงดิ โอ้ ลูกฟังเพลงอะไรอยู่เหรอ น่าสนุกจังเลย ก็ช่างเถอะค่ะ มันก็แค่เพลงเรื่อยเปื่อย แต่แหม แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมานานแล้วนะ แต่ขอถามจริงดิ คือว่าพ่อกับแม่เคลียร์เสร็จหรือยังวันนี้ หมายถึงเคลียร์น่ะ โอ้ <laughs> แต่ว่าพ่ออยากจะไปที่ที่หนึ่งที่ไม่ได้ไปกันนานแล้ว ที่ลูลูแลนด์ พ่อหนูไม่ได้อายุ5 ขวบแล้วนะ แหมลูกเราไปกันแค่2 คนนะ พ่อจะจ้างบอดี้การ์ดมาเพื่อมาปกป้องเรา นี่พ่อเราไปแค่สวนสนุกเองนะ มีคนต้องการทั้งเงินตราและร่างกาย เขาคงแค่ได้เงินของพ่อละมั้ง แล้วแต่เลยคุณลูก พ่อจะเรียกคนที่สามารถที่จะให้พ่อมีความสุขได้ ฮะ โอ้เยี่ยมเลยอะฮะ อะไร หวัดดีบริซี่ตัวน้อย <coughs> อะไรวะ อะไรเนี่ย พ่อ เอ้าใจเย็นๆกันหน่อยสิทุกคน ฉันมีเซอร์ไพรส์นะ ใจเย็นๆหน่อยสิทุกๆคน อยู่นะ อ๋อ ต่อจากอันนั้นเลยนะครับ เริ่มแล้วเจ้าชายสโตลัส โอ้เหรอ ถ้างั้นฉันพูดต่อได้ไหม เอาล่ะใจเย็นทุกๆคน ฉันมีข้อมาเสนอนะ เสนออะไร ฉันบอกแล้วไงพวกเราเป็นไม่ใช่บอดี้การ์ดโอเค อย่าทำอะไรที่มันไม่ใช่งานของเรา ฉันจ่ายนะ จ่ายด้วยอะไร ด้วยเงิน ได้เลยฮะเฮ้ย พวกเราจะไปที่ลูลูแลนด์กัน ลูลูแลนด์เหรอ ลูลูแลนด์ ใช่ ลูลูแลนด์ โอ้ย แต่ว่านายอะเวลาโกรธก็น่ารักดีนี่ โอเค พอก่อนได้ไหมครับ โอ้ ได้เลย <coughs> ต่อจากเนื้อเรื่องที่แล้วนะครับ นะฮะ ซึ่งมังกรนี่เป็น น่าจะเป็นของจักรวาลที่ไหนสักที่หนึ่ง
What's wrong? Are you injured
เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ แล้วนี่ฉันต้องตอบใช่ไหมเนี่ย ก็นายคือบลิสไงนายก็ต้อง เอาบลิซี่ บลิตอบทีเถอะนะ แหม แต่ว่านายก็น่ารักอยู่นะ อยู่ในนี้ ฉันบอกแล้วไงว่าเราไม่ใช่บริการดโอเค แต่ว่าฉันจ่ายนะ รู้ โอเค รู้ แล้วก็รู้ด้วย
This is the statue of Jue, the sentinel in Jinzhou, in the shape of a long.
ราชันแห่งมังกรเอะ
There is one capital and six cities in Huanglong, with each city having its own sentinel. While they share some similarities in appearance, there are also differences.
ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ก็คืออันเนี้ยเราเห็นนิมิตมังกรใช่ไหมฮะ มังกรพันปีอ่ะ ที่อาจจะอยู่บนโลกเนี้ยนานแล้วนะฮะ แต่ว่าตัวเอกของเราเนี่ย เราก็อยากจะถามนะว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าถึงผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ แต่ว่าถ้าดูจากฉากหรือสถานการณ์นั้นที่ผมน่าจะไม่รู้เดาได้ถูกไหมอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ นะ โอเค เราถามเมื่อวานเราถามไปแล้ว อันนี้เราถามอันที่สอง
In Huanglong, most of the sentinels take the shape of a long. In other Regions, they manifest in various forms.
อ๋อ โอเคครับเพราะเมื่อวานเราถามแล้วนะ
Face to face with our sentinel?
อืม
One can hardly see our sentinel with their own eyes. Most people only get the chance during the appointment ceremonies. According to your description, you stood pretty close. Only the sentinel's appointed resonator is allowed in its proximity. For now, that person is the magistrate of Jinzhou.
Dismiss.
Whoa, darn! That must be an elite class!
ฮะ เอ๊ะ
Chixia might be in danger. Rover, please.
อืม ก็มีอาการกระตุกเหมือนเดิมนะครับ
The end has come.
โอ้ยเสียงเท่มาก เสียงตัวเอกของเรา นี่มัน โอ้โห โอ้โห
Rover, watch out! Oh, Zephyrin!
โอ้โอ้โอ้
Swift and resolute. No hesitation.
โหเสียงพระเอกเราเท่มากเลยอะ โอ้ please.
Let me be your blade.
เฮ้ยเป็นไรหรอกนะ
Swift and resolute. Moment of resonance.
โอ้ เราได้ตัวละครเอกมาเฉยเลย อันนี้เดินช้าๆได้ไหม โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวดูซิว่าเรามีอะไร โอ้ ว้าว นี่คือตัวเอกของเรานะครับ อือหือ เท่มากเลยอะตัวเธอ ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเคครับ นะฮะ เท่มาก เท่มากๆเลยนะฮะ โอ้สีม่วงครับ สีม่วงไม่ใช่ตัว โอเค นะฮะ อ๋อ ดาบ อ๋อ ดาบเหมือนกันนะฮะ ว้าว มี up skill ให้ด้วยนะครับผม โอ้พระเอกเท่มาก
Stopping to relax once in a while serves for a stronger resonance with the world.
ทำไม เสียงหล่อจังเลยอะตัวเธอ เสียงหล่อมากเลยอะ เสียงหล่อมากตัวเอง นะครับ เสียงหล่อมากนะฮะ โอเค ทีนี้กระเป๋านะฮะ อันนี้กระเป๋าของเรานะครับ เหมือนบอกแล้วว่าค่าเกมเกนชินแน่นอน ผมว่านะ แต่มันจะมีอาการกระตุกสักนิดนึงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งค่า สักหน่อย ก็คือ โอ้โห โอ้ ไม่ 24 จะเป็นยังไง เดี๋ยว ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เท่มากนะ โอ้ เฮ้ย
That was close.
กล่อง
You fought so well. I didn't even get a chance to help, and Yang Yang just
ว้าว กล่องสมบัติเว้ยเฮ้ย โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวลองใช้ดิ เอาไม่ได้
I didn't even get a chance to help, and Yang Yang just rushed over to protect you like a
ใช้ <coughs> ไม่ได้ อัพสิ อัพตัวเอกซะ นี่ โอ้โห น่าเล่นนะครับ
I didn't even get a chance to help, and Yang Yang just rushed over to protect you like a Anyway, Yang Yang was trying to shield you, and see?
นะ
There's a resonance beacon over there. When you see a beacon, be sure to register and activate it. It's usually safe within a 5-meter radius of a beacon.
อุ้ย มีกล่องสมบัติด้วย
It can protect you from danger sometimes. Rover, could you hand me your terminal for a moment?
โอเค
Done. Its design and system version are different from ours, but your terminal still has the data transfer and other basic functions.
ขอวิ่ง วิ่งไวมาก แท่งวาร์ปนะฮะ แท่งวาร์ปนะครับ โอ้โห อันนี้อยู่ข้างบนนี้เหรอหรือยังไง นี่บลิซซี่ อะไรของเธอเนี่ยฮะ
We are almost at the gorge's entrance.
อะไรของนายสโตลัส แหม
There will be a descent,
นายเวลานายโมโหเนี่ย
but if your terminal's glider module still works, it'll make things easier.
อ่านเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ
I will show you how to use it.
นายก็น่าโกรธและน่าโมโหเหรอเนี่ยฮะ เออ ของลูลูเวิลด์อ๋อ อ่ะ เนื้อ เรื่องนะฮะ
Once you're out of the gorge, there's only a short walk to reach Jinzhou.
ว้าว โอ้โห ชัดเจนเลยเนี่ย มาฆ่าเกมเกนชินแท้ๆเลย
Jinzhou is the safest place here. The Resonance Nexus provides coverage for the whole city. Besides, we've got a protective barrier and strong fortifications.
ว้าว
<laughs> Right?
Jinzhou sits between the Desert Highland and the Northfield Barrens. It's a border city and a fortress. It's very crucial to the safety of Huanglong.
ว้าว
Huh? We've agreed to meet up with Baizhi here. Where is she?
This is the center of the Etheric Sea.
A tacet field?
ฮะ อะไร อะไรอ่ะ ฮะ
When did it show up?
โอ้
It wasn't here when we just got here.
But I didn't sense a hint of a tacet field's presence.
So it appeared while we weren't looking? Like in the blink of an eye? Or maybe the Etheric Sea can tell where we are. Could it be following us?
The center of the tacet field.
Is kiss me? ฮะ
Isn't that Baizhi?
มีใคร
Baizhi!
ใครอ่ะ
Baizhi!
We're too far away. Perhaps she can't hear us.
This is
We agreed to meet up round here, and she said she was off to collect some samples. Gosh, did she really go straight into the heart of a tacet field for that?
Baizhi wouldn't take such risks without careful consideration.
โอ้แสดงว่ามีเรื่องใช่ไหมเนี่ย
Freshly formed tacet fields go through a dormant period.
ก็นี่เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ขอบใจนะเจ้าชายสโตล่า
The faster a tacet field forms, the longer its dormant period lasts.
เออพูดด้วยความ ยินดีเลย แหม
For now,
บลิซี่ ช่วยทำหน้าที่ของเธอด้วยนะจ๊ะ
this tacet field should be safe.
เออ โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะถามนะ
According to the hero place, yes, there's a chance for that.
Right. The glider can't carry us beyond the Tacet Field's range. Besides,
เอ๊ะเขาเลือก ถามได้ใช่ไหม
Baizhi is there. We'll have to go down and see what is going on.
กลายเป็นว่าที่จริงเราจะถามทั้งหมดนะ
Now it's time to use a glider module. Rover,
โอ้
let me help you activate it.
โอเค แล้วยังไงวะ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยว อ๋อ เครื่องร่อน
Baizhi! Baizhi, we're in a dormant tacet field, right? Why did you come here by yourself?
อะ
Baizhi, you know we... Huh?
อะ
You are all right, it seems.
Yeah, he was super energetic, handled a super big TD, way more spirited than me.
I've been keeping an eye on his condition through the stream.
เออ คือแปลกๆโอ้โหโอ้ย now
Baizhi is just concerned about your condition. She must think we shouldn't be letting you move around that much, since you've just regained consciousness.
เอออะไรไหม Hi. <laughs>
Wow, would you look at that?
This isn't the place for talking. Let's go.
ฮะ เฮ้ย อ้าว ไม่ทันแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เออ โอ้ โอ้ please เงียบเถอะนะ เงียบซะ เงียบและด่วนด้วย เฮ้ย
Strike from the shadows.
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย แอคชั่นมันก็ดีอย่างนี้แหละ เฮ้ย
Tacit tranquility.
One more time. Moment of resonance. Ah, that timing.
Shape the shapeless.
มันบินได้ว่ะ มันบินได้ว่ะ โอ้โห งานเข้า มันบินได้เฉยเลย
No hesitation.
โอ้โห เจองานเข้าแล้ว เอ้ย โอ้ บลีส ไหวนะ บลีส เอ้ย ให้ตายสิ เอ้ย ฮะ เนี่ย เฮ้ย
Burst.
โอ้ย นิดเดียวเอง จะจบแล้วอ่ะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ บลีส ไม่ไหว ไหวหรือเปล่า
Yang Yang! Rover! Are you all right? Are you hurt?
เป็นไงบ้าง I'm fine.
Oh, thank goodness. We Could see that darn barrier, but couldn't lay a finger on it.
I'm fine too. I've never seen such a formidable Tacet Discord before. But Rover was able to completely defeat it.
Oh, please. เงียบนะ ฟังเนื้อเรื่องต่อไปเถอะ ดีจีซีนะแล้วฉันได้สู้กับคนอื่นด้วย
Oh, come on. Stop being modest.
ไม่เอานะ
So you didn't even go all out earlier? I saw how you took down that fella with both of my eyes. You made a couple kicks, and that thing vanished into thin air.
That's strange. This place isn't known to be so dangerous.
Anyway, come check this out.
เดี๋ยวเข้า Yes.
Oh, this is an echo.
Wow, an echo of the elite class. Someone got lucky today.
My apologies. We got a little carried away. Does reverberation or echo ring a bell to you, Rover? Everything in our world is made up of frequencies, and every sound generates
คือตัวเอกของเราเท่อยู่แล้วไงเอ๊ะ
Those echoes are the lingering reverberations of tacit discords after they disintegrate.
โอ้ please
We can absorb them into the databank
นายนี่มันเท่สุดๆเลยนี่อ๋อพ่อ
Pangu
By Pangu terminal, she means the gourd-shaped device every resonator has, developed by researchers in Huanglong.
หยุดได้แล้วค่ะ มันไม่ใช่เรื่อง ดี โอ้ไม่เอานะออเทเวียลูก
But you see, it's not always you get to find these.
แต่หนูรู้นะว่า พ่อน่ะชอบเขา
Also, there's a limit to what your gourd can absorb.
ใช่ไหม โอ้โอ้เออ
Absorption is only possible when your databank's level is equal to or higher than the Tacet Discord's level.
พ่อขอโทษนะลูก คือ เฮ้ย พ่อ
The
ไม่รู้จะพูดยังไงอะ
convert its reverberation into an echo for use in battle.
ขอบใจจ้ะลูก
My terminal issued a warning when it detected that Tacet Discord earlier.
นี่
It should at least be an Overlord class.
นี่โซลัส แล้วจะเอายังไงต่อ
Rover,
แหม
mind checking your databank level?
ฉันน่ะอาจจะเจอ นายที่ไหนสักที่หนึ่ง ก็ได้นะ
No need for that. Rover, why don't you just try absorbing it with your terminal?
แต่เจ้าคาวบอยนั่น น่ะ สไตรเกอร์น่ะ
Oh, so it doesn't work.
ยังเป็น
No worries. You can start with smaller ones before tackling this guy here. There should be some sweet baby roshrooms round here. Let's go check those out, shall we?
หืม
We'll need to report the unusual phenomena here to the City Hall and the Academy. Let's make our exit.
อ่ะ นะครับผม